คมชัดลึกอวอร์ด สองพันยี่สิบหก เชิญชวนแฟนคลับร่วมโหวต เก้า สาขา Popular Vote KA หนึ่ง ลูกทุ่งยอดนิยม KA สอง หมอลำยอดนิยม KA สาม T-POP ยอดนิยม KA สี่ นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม KA ห้า นักแสดงหญิงยอดนิยม KA หก นักแสดงชายยอดนิยม KA เจ็ด คู่จิ้นวายยอดนิยม KA แปด คู่จิ้นยูริยอดนิยม KA เก้า ละครซีรีส์ยอดนิยม เปิดรับผลคะแนนโหวต ห้า ช่องทาง เว็บไซต์ awards dot komchadluek dot net Facebook คมชัดลึก และคมชัดลึกอวอร์ด TikTok at คมชัดลึก Official เอส เอ็ม เอส พิมพ์รหัสสาขาตามด้วยรหัสศิลปิน ส่งมาที่ สี่หกสี่สองสามสี่ห้า สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเก้า สี่หกสี่สองเก้าเก้าเก้า และ ไลน์ Shop at คมชัดลึก ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้ศูนย์โปรตอน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย